เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันพุธที่ สาม กันยายน สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ ขจัดความเกียจคร้าน ข้อพระคำหลัก สุภาษิต บทที่สิบข้อที่สี่ สี่ มือที่เกียจคร้านทำให้ยากจน แต่มือที่ขยันขันแข็งทำให้มั่งคั่ง อ่านพระคัมภีร์ สุภาษิต บทที่หกข้อที่หกถึงสิบเอ็ด หก คนเกียจคร้านเอ๋ย ไปหามดไป พิเคราะห์ดูทางของมัน และจงมีปัญญา เจ็ด โดยปราศจากหัวหน้า เจ้าหน้าที่หรือผู้ปกครอง แปด มันเตรียมอาหารของมันในฤดูแล้ง และสะสมเสบียงของมันในฤดูเกี่ยว เก้า คนเกียจคร้านเอ๋ย เจ้าจะนอนนานเท่าไร เมื่อไรเจ้าจะลุกขึ้นจากหลับ สิบ หลับนิด เคลิ้มหน่อย กอดมือพักนิดหน่อย สิบเอ็ด แล้วความจนจะมาหาเจ้าอย่างคนจรจัด และความขัดสน อย่างคนถืออาวุธ เนื้อหา พระเจ้าทรงประทานบำเหน็จแก่ผู้ที่แสวงหาพระองค์อย่างขยันขันแข็ง ฮีบรู บทที่สิบเอ็ดข้อที่หก หก แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้ว จะไม่เป็นที่พอพระทัยเลย เพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้านั้น ต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จแก่คนเหล่านั้นที่แสวงหาพระองค์ พระองค์ไม่ทรงประทานบำเหน็จแก่คนเกียจคร้าน หากท่านต้องการประสบความสำเร็จ ท่านต้องขยันขันแข็ง ผมกับเพื่อนคนหนึ่งได้บังเกิดใหม่ในช่วงเวลาที่การสารภาพบาปเชิงบวกกำลังเป็นที่นิยมในหมู่คริสเตียน ในตอนนั้น คำสอนที่เป็นที่นิยมคือ สิ่งที่ท่านต้องทำคือพูดซ้ำๆในสิ่งที่ท่านต้องการ แล้วสิ่งนั้นจะเป็นของท่าน เพื่อนของผมคนนี้ขยันมากในการสารภาพบาปเชิงบวกเหล่านี้ เขาจะตื่นขึ้นมาตอนเช้าและพูดว่า ฉันมีรถใหม่เอี่ยม ในพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระเยซู ห้าปีต่อมา เขายังไม่มีรถเป็นของตัวเองเลย วันหนึ่ง เขาถามผมว่า เคล็ดลับของท่านคืออะไร ฉันสารภาพเชิงบวกมาตลอด แต่ก็ยังไม่เห็นผลเป็นรูปธรรม ผมตอบว่า คุณตื่นนอนตอนสิบโมงเช้า แล้วตอนนั้นฉันก็ทำงานไปตั้งห้าชั่วโมงแล้ว อีกอย่าง แทนที่จะทำงาน คุณกลับเริ่มสารภาพ ขอโทษนะ คุณจะยังคงเดินวนเวียนไปทุกที่ที่คุณวนเวียนเป็นเวลานานอยู่อีกต่อไป ถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลง บางคนหลงใหลการพูดสร้างแรงบันดาลใจ พวกเขามักจะเป็นคนแรกที่ลงทะเบียนเข้าร่วมการประชุม แต่เมื่อถึงเวลาที่ต้องลงมือทำ พวกเขามักจะหายไปไหนก็ไม่รู้ การสารภาพหรือความรู้ที่ไม่ได้นำมาประยุกต์ใช้มากมายเพียงใด ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนขี้เกียจให้กลายเป็นคนเก่งได้ คนที่ไม่ตื่นขึ้นมาทุกวันเพื่อสารภาพเชิงบวก หรือฟังนักพูดสร้างแรงบันดาลใจที่พูดจาไพเราะ ก็ยังประสบความสำเร็จได้ ถ้าเขาหรือเธอรู้วิธีทำงานหนัก ถึงแม้ผมจะอายุแปดสิบกว่าแล้ว แต่ผมก็ยังคงทำงานของพระเจ้าอย่างขยันขันแข็ง ถึงแม้ว่าคนอื่นๆหลายคนจะนอนหลับ ฉันก็เดินไปเดินมาในตอนกลางคืน อธิษฐาน ผมไม่ได้เทศนาแบบผิวเผิน ถ้าท่านฟังคำเทศนาของผม ท่านจะสังเกตเห็นว่าผมอ้างอิงข้อพระคัมภีร์หลายตอน สิ่งเหล่านี้ถูกฟูมฟักขึ้น มันไม่ได้เกิดมาจากการเกียจคร้าน และความสำเร็จในชีวิตไม่ได้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ การเกิดเป็นเจ้าชายหรือเจ้าหญิงไม่ได้หมายความว่าท่านเหล่านั้นจะประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าเพื่อนจะได้รับมรดกมากมายเพียงใด หากเขาหรือเธอขี้เกียจและปฏิเสธที่จะทุ่มเททำงานเพื่อเพิ่มพูนความมั่งคั่ง เพื่อนคนนั้นก็จะผลาญทุกสิ่งและเริ่มทุกข์ทรมาน สุภาษิต บทที่สิบแปดข้อที่เก้า เก้า คนเกียจคร้านในการงาน ก็เป็นพี่น้องกับคนที่ชอบทำลาย ท่านที่รัก ความขี้เกียจจะทำให้ท่านเสียโอกาส มันจะทำให้ท่านไม่พร้อมที่จะคว้าโอกาส อย่าปล่อยให้ความขี้เกียจมีโอกาส จงกำจัดมันออกไปจากทุกด้านของชีวิต ประเด็นสำคัญ ความขี้เกียจจะทำให้ท่านไม่พร้อมสำหรับโอกาสต่างๆ และทำให้ท่านเสียสิทธิพิเศษไปโดยเปล่าประโยชน์